สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Sweet Cat Farm Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมน้องแมวถึงชอบทำแต่สิ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ อย่างเช่นอย่างแรกที่น้องทำนะคะ นั่นก็คือการที่น้องมานวดให้เรานั่นเองค่ะ การที่น้องมานวดให้เราเนี่ยเป็นเรื่องน่าดีใจสำหรับทาสแมวหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าการที่น้องมานวดให้เรานะคะ แสดงว่าน้องกำลังบอกในๆว่าน้องเนี่ยรักเรานั่นเองค่ะ นอกจากน้องจะรักแล้วนะคะ น้องยังไว้ใจเรามากๆเลยค่ะ เวลาอยู่กับเราแล้วก็จะรู้สึกปลอดภัยนะคะ พฤติกรรมต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่พฤติกรรมที่รุนแรงแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการที่น้องเนี่ยมางับเราเบาๆค่ะ โดยแมวนะคะจะแง้มแล้วก็จะงับนิ้วเรานะคะ ไม่ต้องตกใจหรือว่าชักมือหนีน้องนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายให้เราเจ็บตัวนะคะ แต่ที่งับเบาๆแบบนี้เป็นเพราะว่าน้องกำลังบอกรักเรานั่นเองค่ะ พฤติกรรมต่อไปนะคะทำไมน้องแมวถึงชอบกินหญ้า ที่เห็นน้องๆไปแทะๆเล็มๆที่หญ้าเนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าน้องเป็นมังสวิรัตินะคะทุกคนแต่ว่า น้องเนี่ยแค่ต้องการจะกินหญ้าเข้าไปเพื่อให้ล้างท้องแล้วก็ อ้วกออกมานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วิดีโอนี้น่าดูมากเลยครับ ฮะ วิดีโอนี้ก็มีด้วยเหรอ กดเลยกดเลย